คนในวงหนูอะบอกว่าหนูไม่ควรให้หนูเข้าครัวสรุปมันกินแล้วมันก็บอกอร่อย
ไม่ควรเข้าไปในห้องไหนเลยเพราะไม่มีใครอยากเจอ
แล้วยังไงทุกวันนี้ยังต้องทำกับข้าวให้แม่กินเลยใช่ป่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
พี่ลินไม่ใช่แม่เข้าครัวอย่างเดียวไม่ควรเข้าห้องอะไรเลยเพราะไม่มีใครอยากเจอ
ส่วนยูอะไป
ยกเว้นหนูหนูอยากเจอ
ส่วนยูเดินไปไหนอะส่วนยูเดินไปไหนอะก็ไม่มีใครรู้จัก
พูดอะไรไม่ได้แล้ว
เพราะมันไม่ดังพอ
อุ้ยนี่รีบพูดกับเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วมันแม่มาเขาด่าหนูก่อนนะ
หนูบอกว่านิลินไม่ควรเข้าห้องไหนเพราะว่าไม่มีใครอยากเจอยกเว้นหนูหนูอยากเจอนิลิน
มันกวนไง
นี่ว่าเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะขอโทษก่อนเลย
โอเค หนูรักแสนดีค่ะขอโทษนะคะ
นิลิน
ฉันรักเธอ
ออกไปออกไปออกไป
แหวะ
เชิดขนลุก
โอ๊ยมันไม่เลย
ทุกคน อร่อยอ่ะ ไม่เห็นออก
แสนดีอันนั้นมันชื่ออะไรอันเอออันนั้น
แต่หนูอย่าเพิ่งกินเยอะนะเดี๋ยวกินข้าวไม่ลงนะ แล้วทำไมถึงบอกให้สั่งอาหารตั้งแต่แรกตั้งแต่หัววันแล้วก็ไม่สั่ง
ก็มันสั่งแล้วมัน cancel อ่ะ
อืมเขาเพิ่งตื่นไงเขาเพิ่งตื่นเราสั่งแล้วก็
ใช่ไหมอยู่เป็นพยานแน่ได้ปะอืม
แม่บอกให้สั่งอาหารเร็ว
สั่งแล้วแม่มันโดน cancel ถามแสนนี่แสนก็อยู่
ใช่
นิลินน่ะติดซีรีส์นั่งดูอยู่ข้างบนแสนบนอยู่อยากดูซีรีส์อยู่มาแล้วอยู่กันไปได้แล้ว
เออ นี่มันเอออะ
ก็มันสนุกอะอยู่เข้าใจไหม
ทุกคนถาม question มาหนูจะตอบให้
ทุกคนขอ คิว แอนด์ เอ ได้ไหมคะ
ๆไม่มีใครอยากถามมีคนอยากถามเดียว
อร่อยปะ
กินไหม
ขอชิมได้ไหม ท้อง
เออ อ่ะ
อืม อร่อยปะ
อร่อยแต่ไอไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะมันเปรี้ยว
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหมบอก เนี่ยเห็นไหม บอกแล้วพอมันอร่อย
นี่ลินนี่ลินไปเปิดประตูให้หน่อย
โอเคแม่เขาอร่อยต่อ
เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะนั่นอดีมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตะกี้เนี่ยอยู่ๆไลฟ์ก็ปิดเองดับเองเฉยเลยอะ
เฮ้ยทุกคนนี่นี่มีความสามารถจริง
ฮะ
ๆนี่นี่มีความสามารถทำได้นะเอาดีอร่อยดี ทำไมต้องของอร่อยอ่ะรังเกียจอะไรหรอ
ไม่ก็เออ
กินทุกหลอดเลย
เออไม่รู้
ฮะ
กินทุกหลอดเลยเขารังเกียจหนู ลูกนายหนิงรังเกียจหนู
ขำอ่ะ
หนูจะอมเข้าไปเลยนี่เขารังเกียจหนูอ่ะ กินหนูจะกินทั้งขอบเลย พี่แฟก ใช่ป่ะพี่แฟกเข้ามาบ้านเลย
ใช่
นิลินมากินน้ำเร็ว นิลิน
พี่เจสวัสดีค่ะ
นิลิน นิลิน นิลิน
แสมกินครบทุกหลอดแล้วนี่ลินอ๋อมันรู้เห็นว่ามันหยิบไปมันไม่ไม่ใช่ตอนมันหยิบออกก่อนตอนนี้หนิงก่อนบอกอีกมันรู้
ฮ่าก็อมมันนั้นไปแล้วด้วย
ไม่สนฉันรู้ไม่ได้รังเกียจอย่ะ
มันรู้มันรู้ทันกัน
ครับ เอ้ยหนูพูดครับทำไมหนูเขาหนูไม่ได้ทำผมเนี่ย หนูแบบชอบตอบคนหนูอ่องอะ
อร่อยอ่ะ
ขนมที่อังกฤษ out of stock อ่ะ
หืม
อืมพี่แป๊ก
พี่ฟ้าไปหาขนมให้ขนม out of stock แล้ว
มีใครอยากไม่อ้วนถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากอ้วนกินนี่
พี่แฟกจะมาหาเราวันไหนอ่ะ ไม่ใช่พี่แฟกดิ หนูจะได้เจอพี่แฟกอีกวันไหน พี่แฟกจะมาเป็นล่ามให้หนูนะ อะไร
ช้าง
มันไม่ทางอ่ะ
ไม่รู้กดช้าง
หนู
นั่นนี่รู้ว่าหนูกินหมดภายในวันเดียว
หนูจะกินอะไรอย่างนี้เยอะนะมันเป็นกรอบๆอะเดี๋ยวว่าจะไม่สบายเอาน้องนิรินจ๋าอาหารอยู่ที่ไหนแล้วคะ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
จ้ะพี่พลอยโทรมามีอะไร
อืม
อร่อยนะทุกคน
อร่อยอ่ะ ฮัลโหล
ค่ะพี่พลอย
เออเออพี่จะถามน้องว่าพอดีว่าพรุ่งเนี้ยถ้าคุณฝ้ายเขาขอขยับมาเป็นสิบโมงครึ่งน้องโอเคไหมจากเก้าโมงครึ่งเป็นสิบ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ โอเคเลยค่ะพี่พลอย พี่พลอยพี่พลอยรู้ป่ะ พี่พลอยรู้ป่ะ หนูยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะมันไม่มา อืม โอเค พี่พลอยคุยกับนิลินแล้วนิลินเขาแบบรักพี่พลอยมาก ทุกคนหนูรู้จักทุกคนที่โทรมาหานิลินอะ
พี่พลอยหนูไม่อยากอ้วนหนูพยายามอยู่
อ่ะงั้นหนูไลฟ์กันไปสองคนนะแม่จะไปขอไปทำผมแป๊บนึงนะ
แม่ร้อนมันร้อนมันร้อนโอเคค่ะ
ให้หนูถือให้ก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วาง
นี่ไง I can't ลูก take over live แล้ว
เอาไปเลยแต่ว่าอย่าอย่าอย่าโชว์อย่าโชว์ของในของกินเข้าไปนะเดี๋ยวไลฟ์แม่ปิวเดี๋ยวก่อนนะขอเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกเอ็นโช หนูรู้ เฮ้ยน่ารัก
ทุกคนทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาต
ไอด้า
ขออนุญาตปักตะกร้าไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวสองคนนี้ทำอะไรเพี้ยนๆแล้วแล้วแล้ว
หนูไม่ทำอะไรเพี้ยนเพียน
ไม่ไม่จริงๆจริงเดี๋ยวพวกแกทำอะไรเพี้ยนๆแล้วแล้วแล้วไลฟ์ฉันปิวหายไปขออนุญาตปักหมุดกาแฟโอซีไว้ก่อนนะคะ
หนูเคยถ่ายอยู่ใช่ป่ะแล้วก็แบบแล้วก็แบบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหันไปทางแม่นะ
หนู หนูก็ถือหนูก็ถือโค้กอยู่ใช่ป่ะ
เออ
แล้วก็แบบ
พยายามเอาของออกไปจาก
นั่นหนู
แสบให้เอาเนื้อออกมาก่อนนะเผื่อมันอาหารมันไม่มาส่ง
ไลฟ์ นั่นแหละเอาไป
เนื้ออะไรอ่ะ นี่จะทำสุกี้เหรอ
ใช่ใช่เผื่อมันไม่มาส่ง
แล้วยูจะทำอะไรกินอ่ะ
มันไม่มาส่งได้ยังไงอะน้องนี่น้องนี่ต้องดูดู
ดูแล้วแต่ว่า
นี่นี่ทำอะไรกินอ่ะ
ยูอยากกินสุกี้เปล่าหรือยูจะกิน
จะทำจริงๆเหรอจะทำเป็นเหรอ
ชาบูไอทำเป็น
นี่ลินมันทำเป็นทุกอย่างมันทำให้หนิง
สุกี้เหรอ
มันทำเป็นทุกอย่างทุกวันนี้เนี่ยหนิงให้เขาทำกับข้าวให้กินอยู่
ชาบูน้ำดำ
ฉันได้ดาวอย่าง
ฮะ
ได้ดาวยัง
ได้ดาวอะไร
นันหนิงในเออนันหนิงหนูอยู่บ้านนันหนิงแล้วนันหนิงเอาดาวมาให้หน่อย
แม่หนูอยากเจอ
ดาวอะไรอ๋อดาวเออใช่ใช่
ของของพี่นายนันหนิง
แม่หนูอยากเจอหลิง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อน่ารักจัง
ปวดหลังว่ะ
เดี๋ยวพี่นายเดี๋ยวเอิ่มนายหนิงเอามาให้ตอนนี้เลย
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวหนูอันจริงเหรอ
เดี๋ยวนะนั่นหนิงวางไว้นี่
ทุกคนมีคนมีแฟนคลับฝากดาวมาให้ใช่ป่ะแล้วนันหนิงอ่ะเขาฝากผ่านนันหนิงอ่ะแล้วแบบนันหนิงไม่ให้หนูสักทีอ่ะนันหนิงเพิ่งให้วันนี้
ซึ่งนั่นหนิงไม่รู้ว่าไหน่ของอันไหนของพี่นายของนั่นหนิงด้วยเนี่ยถามถาม
นี น่ารักอ่ะ screen record ไว้เลยเพราะหนูจะ unbox แค่รอบเดียวเฮ้ยน่ารักทำไมเยอะจังใช่ของหนูแล้วเนี่ย
ใช่มีของนั่นหนิงด้วยแต่ว่า
หลุดหมดแล้วเหรอคะ
น่ารักอ่ะโอเคทุกคน
ใช่ที่จะเอาไว้โชว์แล้วไม่อยาก
อันนี้ของพี่นายนะคะ นี่มาดูพี่นายเขาส่งของมาให้ไอ
โอ้ยตื่นเต้นได้ผมเด็กมาแล้วมันไม่ได้มาสองร้อยโล
นั่นนี่น่ารักอะ
แสงแสง
อะไรนะ ได้ได้ได้ อือฮึตรงไหน
อะไรนะ
ตรงนี้
โอเค
โอเค อ้าวมันควรที่จะเปิดปะ
เนี่ยไซส์
พี่เจ อันหนูอะหนูอะอยากได้
ทำไมไลฟ์หยุดไปคะอ๋อเออ
ไม่ใช่หนูพี่เจเดี๋ยวนะ
เพราะว่า
ชิ้นเนี้ยกลายเป็นว่าชิ้นเนี้ยได้ใช้เยอะกว่าแต่หนูชอบ
เออ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีมันก็ดับไป
เพราะว่า
ทุกคนเราจะมา unbox ของที่
เพราะว่าพี่เจดูพี่เจ
เอฟซี ให้
แล้วหนูแบบ
น่ารักมิลินยูดูดิ
น่ารักพี่เจมีพีพี
ไม่ชอบสีมาแต่ผมดีที่สุดอุ้ยนิลิน
ไม่
ผมคุณผม
เฮ้ย อ๋อ มันต้องเปิดหนู actually แบบไม่ค่อยโอเค
คืออย่างนี้พี่เจ ชิ้นเนี้ยมันกว้างไปแล้วพอเวลาหนูใส่
พี่นาย น่ารักพี่ลินดูดิ เฮ้ย น่ารักจริง เอาดี
เอาละ
น่ารักอ่ะ
เอาแก้งานให้มันเล็กลง
หิวข้าวอ่ะ
น่ารักอะทุกคนส่งของมาให้หนูผ่านนาหนิงได้
อยากกินชาบูน้ำดำปะ
ได้นะ
เนี่ยอันเนี้ย
ยูทำได้นะ
มัน
ทำได้
ดูดูพี่นายเขาส่งมาให้อะ
ก็ตั้งหม้อกินเลย
แต่มันบอกอันเนี้ยจริงๆมันก็ใกล้
พี่นาย พี่นายจะ screen record หนู unbox ไหม เพราะว่าหนูจะ unbox แค่รอบเดียวนะ น่ารักอะ
พี่พลอยค่ะมีน้ำดำเหลือไหมคะ
ก็ให้เขาเย็บถอดใหม่แล้วเย็บนิดเดียว
น่ารักอะ ซีรีส์ไม่กินหรอ
ถ้าได้ถ้าได้อย่างนั้นเนี่ยมันจะ work มากแต่หนูอะอยากแล้วก็ชิ้น
ง่าย
โอเคทุกคน
แต่ชิ้นนี้ไม่ได้เลย
เรามาดูกันว่าเราได้อะไร
ชิ้นนี้ใช่ป่ะ
มุ้ยน่ารักอะทุกคน
เอาเล็กจะทำไง
ใช่
อันนี้คือ
มันต้องมันต้อง
อันนี้คือ อันนี้คืออันนี้บ้าที่ให้โทรศัพท์ปะ
ตู้ตู้ไหนนี่เลยตู้ใหม่ก่อน
อ๋อได้
เออเออ
ตู้ไหน
สร้อยของอะไรคะ
ฝั่งข้าง
อ๋อโอเคอันนี้ใหญ่ไปก็แค่ของแป๊ก
สร้อยของอะไรคะ
แต่แต่แต่ว่าจริงๆแล้ว
อันนี้ของไม่รู้ว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ได้เก็บไว้ใส่
อีโซ่ไงที่เป็น
ทุกคนทุกคนทิ้งนี่หนูเอาไลฟ์นะหนิงไปแล้วนะเนี่ย
เราใส่
ถ้าทุกคนเข้ามาดูนะหนิงหนูขอโทษนะนะหนิงเขายุ่งอยู่เขาก็เลยให้หนูมาได้
แต่ว่าใช้แต่ของพี่เจเลย
ทุกคนเฮ้ยพี่นายขอบคุณนะคะ
เท่ากับว่าพี่เจ
พี่นายขอบคุณนะคะ
ถุงเนี้ย
พี่ดูพี่นายให้หนูดิ
ได้เดี๋ยวขอวัดไซส์เดี๋ยวถ้า
แต่
หนูอยาก
ใส่วัดเอว
ห้อยโทรศัพท์
แต่เรา
พี่วัด
นิดินขอยืมโทรศัพท์ได้ปะ
ต้องใส่ เหมือนหา
ได้
กับอันเนี้ย
บ้าบอนี่ทำ
กับอันเนี้ยต้องต้องเล็กลงนิดนึง
ใช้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 เวลาทำนานเท่าไหร่อ่ะพี่ไนท์ทำไมมันเยอะจัง
อันเนี้ย
อันนี้ก็ใส่ใส่อยู่แล้ว
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ใส่
อันเนี้ยคืออันนี้
เฮ้ยทำไมเยอะจังอ่ะใช้เวลาทำเท่าไหร่เนี่ย
ใช้ได้
นานไหม
ใช้พอดี มันมันมันก็นิดนึงอะแต่พออันเนี้ยมัน
เฮ้ย
มันมันนิดนึงอะแต่ว่ามันเห็นเวลามันโผล่คือมันโผล่
อยากได้มาก แสนเมนใครในบีวันคะ
อ๋อ โอเค
ก็ต้องพี่แคนนี่สิคะ
แต่พอจริงๆอะต้องอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
งั้นก็ให้เขาเก็บงานออกไปอีกประมาณครึ่งนิ้ว
จริงๆแล้วหนูชอบทุกคนนะ แม่โอไปไหน
อันนี้เลยอันนี้คือเก็บไว้
แม่โอไป
อัน
ภูเก็ต
ให้เขารื้องาน
นี้เก็บไว้
เฮ้ยพี่ไนท์หนูอยากได้อันนี้มากอะพี่ไนท์ขอบคุณ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้อง
เพราะถ้าเขา
อันเนี้ยเอาไว้ให้หนิงใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
เฮ้ยมันดี actually มันดีมากอะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าให้เขาแค่พับอะเขาจะตุง
นิลินนิลินดูดิ
ให้เขารื้อใหม่เลย
ได้แล้วก็
เฮ้ยชอบอะ
แล้วแล้วอันเนี้ยเก็บไว้ให้หนิงใช้ก่อนต้องรอเสร็จ
แสดงว่าไปมาลดีฟก็ใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ว่าพี่เจทำอันใหม่มาให้หนิงอีก
เฮ้ยน่ารักอะ
ได้ได้
ได้ป่ะแต่ว่าหนิงไม่อยากได้ผมยาวมาก
ขอบคุณนะคะ
มีไซส์สิบแปด
มีกิฟด้วยอะ
ใช่แต่ว่าก็ต้อง
แปด
หนูติดอันไหนดีอะ
แต่ต้อง ต้องวัดจากอันนี้ว่ะถ้าอันใหม่กลัวมันพลาด
หนูติดอันนี้ไหม
ไม่เป็นไรคุณหนิงวัดเอาตามนี้แล้วเขียนเซ็น
น่ารักไปล่ะ
เขียนเซ็นมา
พี่บอยหน้าตาเป็นยังไง
เขียนขอดูเป็นจำนวนเซ็น
โอเคทุกคน
อืมหาที่วัด
อันนี้คือ ทิ้ง
ป้าแหวว
แสนดีมี
ป้าแหวว
แสนดีใช้โทรศัพท์ได้แล้วใช่ไหมคะ
ป้าแห วว
ใช่
I love you mom.
ใช่ค่ะนี่ดูดินะนี่ดู ดูนะโอ๊ยหายไปไหนดูดิ
คือคุณหนิงจะเอาตัว
เออ
ตอนแรกหนูใช้สอง
ท็อปนี่เลย
ได้หลายอย่างเลยอะ
เยนนี่ลินทำเยนนี่ลินจะทำอาหารให้แสนดีกินจริงๆเหรอเนี่ย
อืม เขาจะทำสุกี้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยเอาไปดูเขาทำสุกี้
น่ารักอะพี่นายขอบคุณนะคะพี่นายไปยังเนี่ยพี่นายหายไปยัง
คุณหนิงท็อปโลก
ไหน
อันนี้ท็อปโลกผมเด็กไม่เกินอายุสิบสี่
พี่นายหายไปยังเนี่ย
อันนี้ไซส์นี้ประมาณเด็กอายุสิบสี่ไม่เกินสิบสี่
พี่นายหากลับมาก่อนหนูชอบของมากเลยนะคะขอบคุณนะคะพี่นายค่ะ
พี่เจพี่เจตรงนั้นน้อย กว่าครั้งที่แล้วอีกนะเพราะตอนนั้นหนิงไม่มีผมเยอะแล้วหนิง
ขอบคุณค่ะ
ใส่น้อยมากๆหนิงใส่อย่างนี้ช่อหนึ่งอยู่โอเค
เนี่ย แล้วมา
น่ารักอะชอบชอบอันนี้อะ
ผมโอ้โหแล้วรอมาเกือบสิบปี
ไม่
หนูอยากได้อันนี้ด้วยอะเพราะว่าแบบหนูเห็น
พี่เจเก็บไปให้หนิงเลยหนิงจ่ายตังค์เขาไปเลยเก็บไว้
งั้นคุณก็เอาไปแค่มัดเดียวเพราะว่าคุณหนิงทำทีก็สองห่วงเอง
คนใช้อะหนูไม่รู้ทำไมอะ หนูเห็นคนมี หนูเห็นคนมีกันเยอะอะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้หนิงเลย
แล้วมันน่ารักมากเลยอะ
ใช่ไว้กับคุณหนิงเลย
แต่ว่าดาวใช้เวลาทำนานไหม
เพราะว่า
เนี่ยจริงๆอะอยากโตแค่นี้
ดูทุกคนพี่นายเขาทำดาวมาให้หนูสองกระปุกอะ
โต กระจายกระจาย
อ๋อก็ประมาณ
เพราะตอนเนี้ย
เพราะตัวนี้มันเป็น limited น้ำ
เยอะมากอะ
พอพี่เจพี่พี่เจจับผม
หนักเยอะกว่าตัวนี้นิดนึง
น่ารักอะ
ตอนเนี้ยผมมันเริ่มกลับมาเห็นไหมมันเริ่มแล้วมันเริ่มแบบ
น่ารักอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องต้องวัดใช่ป่ะ
ดูดิ พี่น่ารักอะ
เดี๋ยวนะ
สามสิบกรัม
เท่ากับเท่ากับชิ้นนี้ต้องให้พี่เจเอาไปแก้
ใช้เวลาทำนานปะเนี่ยทำไมพี่นายหายไปแล้วอะ
ชิ้นนี้เรา
พี่นายกลับมาดิ
อันนี้จะแยกค่ะตัว
<laughs> ทุกคนไปบอกให้พี่นายกลับมา
เอาไซส์ มีไซส์ยาว
ใช่ไซส์สั้นนี่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้มามาขาย
น้องแสนดีร้องเพลงให้ฟังหน่อย
มาแก้
เพลงอะไรอะทุกคน
แต่ว่าแต่ว่า
เขา
นิลินหายไปแล้วทำไมหนูอยู่อยู่คนเดียวนี่
พวกนี้เขาใช้งานแบบนี้
น่าจะหนึ่งชั่วโมงมั้ง
ตัวบนหัวใช้ใช้ตัว
ใช่หรอเฮ้ยนานเกินไปป่ะเนี่ย
ไม่เอาใช้ผม
เป็นหวัดเหรอเพิ่งหายค่ะเพิ่งหายเป็นไข้หวัดใหญ่
อ๋องั้นต้องต้องรอค่ะต้องรอให้เขาเยอะขึ้น
นี่หาย
ไม่พี่เจก็เอานี้
น่ารักอะชอบอะชอบอันนี้อะชอบอันนี้อะ จะเอาอันนี้ไปห้อยโทรศัพท์นิริน
ฮะ
ขอยืมโทรศัพท์ได้ปะอยากลองห้อยอะ
หาอยู่เนี่ยว่ามันอยู่ไหนกัน
พี่ยังอยู่ พี่ไนท์ใช้เวลาทำนานเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอะไรทำก่อน
พี่ลินขอลองได้ไหมอะ
หรือตอนเนี้ยน้องอะมีมี
หนูมีเนื้อใช่
หรือว่าหนูให้ตรงนี้
แบบ
ถ้าเป็นใช้เงินอันหนึ่ง
ที่มันผสมกันได้นี่ฟังนะ
อืมมันแป๊บนึง
แล้วก็อะไรนะ
แทนที่พูดคำว่าน่ารักไปแล้ว
อ่าเข้าใจ
พูดคำว่าน่ารักไปแล้วฮะ ฮะ หนูพูดอะไรซ้ำๆอ่ะ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆอ่ะ
แล้วก็จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์
ถ้าไปดูนิรินทำอะไรเนอะนิรินคุยโทรศัพท์อยู่ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ นิรินเขาจะทำอาหารให้หนูเชื่อไหม นิรินทำอะไรอยู่คะนิริน นิรินคุยโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวเขามา
นี่ลินี่ลิเขาเตรียมกำลังหาของทำอาหารให้
แต่ว่าเดี๋ยวอาหารก็มาแล้วนะ อีกสิบนาทีมาแล้ว
นี่ลิอาหารอีกสิบนาทีก็มาแล้วนะ
ฮะ
สองอาทิตย์ เฮ้ยนั่นหนิงพี่นายใช้เวลาสองอาทิตย์ทำดาวให้หนูอะ บ้ามากอะ พี่ไนท์ครั้งหน้าทำ กระปุกเดียวก็พอนะ เพราะว่าเยอะมากอะ นอนบ้านนี้เลยเหรอคะ ไม่ได้นอนแต่ว่าเออ แต่ว่าอยู่นาน
อะไรมันชอบป้ามีสายวัด
เพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้หนูมี
อยู่มันดีเลยแบบครึ่งชั่วโมงอะ
งาน จริงเหรอถ้างั้นยูทำสุกี้ให้
มันจะมาสามทุ่มครึ่งอะ
ถ้างั้นยูทำให้ไอได้ไหมอะ
แล้วข้าวมันจะทำไง
ยูทำอาหารให้หน่อย นี่ไงนี่นี่มาแล้ว เว้ยยูเข้ามาได้ป่ะเดี๋ยว อยากลองติดโทรศัพท์เหรอคะลอง
เพื่อ
หนูจัดฟันที่คลินิกหน่อยค่ะ หนูไม่ชัวร์ หนูไม่ชัวร์
หนูจัด
นั่นนี่ where's หนิง um นั่นหนิง is um นั่นหนิง is yes she's on a business call so she left the um phone for us because เพิ่นเพลงโปรดช่วงนี้หนูกับนิรินชอบลามปามากอะ
หิวข้าวอ่ะ
นิรินทำให้ได้ไหมอ่ะ
อยู่มันโคตรดีเลยเลยแล้วเราจะทำไงอ่ะ
ก็อยู่ทำให้
แล้วจะกินอะไรหมายถึงว่าอันเนี้ยอยู่จะกินอยู่จะ
ทำมาม่าให้ได้ไอได้ไหม
แล้วข้าวที่สั่งมา
ก็เดี๋ยวอยู่กินพรุ่งนี้เช้า
โอเค
Thank you
อยู่กิน product ไหม
ไม่เอาไอเอามาม่ามาม่าแบบหมูสับได้ไหมอ่ะ
โอ้โห you กินมาม่าหมูสับบ้านเลยไม่มีมาม่าหมูสับ
you มีอะไรบ้างอ่ะ
แต่ว่าแสนต้องกินหมูนะ
ได้ครับ
ก็แบบทำมาม่าหมูสับช่วยช่วยคุณนิรินทำ
เดี๋ยวหนูทำเองบ้างไม่เป็นไร
ให้นิรินทำเหรอแล้วแสนกินจะไม่ท้องเสียเหรอ
มามีไม่ต้องมา งั้นวันหลังหนูทำอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องกิน
คุณหนูเป็นคนของพระเจ้าอยู่แล้ว
อยู่กินท็อกบกกี
แล้วก็ ว้ายไอเอาเอออันนี้คืออะไรอะ
ท็อกบกกี
ต๊อกเหรอ
อืม
ไอเอา you เรา you ทำแบบอะไรอยู่หลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยวไอแบ่งกับ you ได้ไหม
ทำอะไรหลายๆอย่าง โอ้โห
ใช่
มึง ไม่อึงอึงเอ้ยอึงเอ้ย
<laughs>
อึงเอ้ย
แซนยูเยแปะใช่ไหมใช่ เอ๊ะ อันนี้คือไอด้าเราปะ ไอ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วคือยูจะกินไหมถามก่อน
ทำไม ได้นะ ได้ อร่อยปะ
อร่อย
ได้ กินได้ได้ได้
เสร็จแล้วเดี๋ยวเย็บ
ตั้งแสนดีน่ารักจัง
ยูกินไอไม่มีมาม่าหมูสับอ่ะ
ไม่เอามาม่าหมูสับก็ได้
ขายหวย
เอาเออ น่ารักอะชอบอะมันแบบ
เอาต้มยำแต่ใส่พริกเองนะปะ
ได้ได้ได้เอาต้นแบบได้
แต่ใส่พริกเองนะ ฉันไม่ใส่
เอาแค่ครึ่งเดียวได้ป่ะอยู่หักให้ไอได้ป่ะ
ทำไม
ให้อิ่มอะไม่อิ่มอะ
เบื่อว่ะ
โอเคอยู่ทำก็ได้ขอบคุณค่ะ
ใส่เนื้อใส่หมูอะไรไป
ก็อยู่เอาเนื้อออกมาอยู่ไอไม่กล้ากินเนื้ออยู่อะ
ทำไม
เพราะว่าไอ้กลัวมันดิบว่าไอ้ตาย
ยูมันต้องต้มไอไม่ได้เออ
แซนดี้กับลีลินน่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นี่เนี่ยไอ้กลัว นี่เนี่ยทำเนื้อเหอะ ถ้างั้นก็ให้ไม่เอา
ไม่ก็ไม่ก็ต้องไม่งั้นไม่
อยากเห็น
ไม่ก็ต้องไม่งั้นไม่
อยากเห็นแสนดี
ไม่ก็ต้องไม่งั้นไม่
อยากเห็นแสนดี
ไปไปเล่นกีตาร์ โทรไป โอเค เล่นกีตาร์ไหมคะทุกคน
แสนดีกลัวนิลินทำหมูไม่สุก ไม่สุกใช่ใช่มันนิลินเขาเอาเนื้อ
ป้าค่ะไลฟ์อยู่ค่ะยังโทรกลับเลย
อ๋อโอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ป้าตองหนูคิดถึงป้าตองนะ เจนิลิน
โอเคมาทุกคน อาหารมาหรือยังคะแสนดี คือหนูโกรธมากเลยตอนนี้มันอีกยี่สิบหกนาทีหนูไม่ไหว
ดีเลย แต่ว่าฝนตกปะ
ไม่ตก ทุกคนทำ คิว แอนด์ เอ แล้ว
ไปนั่งกัน นั่งตรงนี้นี่ วางไว้ตรงกระเป๋า
มา โอเคค่ะทำ คิว แอนด์ เอ
สามทุ่มแล้วหิวแย่หิว จะกินขนมไปแล้ว
ทำ คิว แอนด์ เอ
โอเคทุกคนถามคำถามมา
ถามถามมาค่ะ
ตึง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 
เป็นลูก
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อยากดูดีรินตอนเข้าครัวมันทุกคนไม่อยากดูหรอก มันทำอาหารไม่เป็น
บ้าเลย
อะไรอะ คิว แอนด์ เอ เจอกันได้ยังอะแม่เป็นเพื่อนกันค่ะ ใช่ปะนิรินหยุดเครียดหน้าโค
เออใช่ใช่ใช่
น่าเครียดมาก ดูสร้อยเสนีหน่อยค่ะ นี่คือสแต็กของหนู อีกแป๊บนึงนะ มีอีกด้านหนึ่ง ไหนอะอ๋อ นี่ เป็นพระจันทร์ป้าหนูให้
เอออยาก
แล้วก็เป็น อยากกลับบ้านอะไร
บ้อง
แม่โอไปไหน แม่โอไปภูเก็ตค่ะ แม่โอไปไหน แม่โอไปภูเก็ตค่ะทุกคน อืม พี่ลินฉันดีร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
พี่ลีนขอโทรศัพท์พิมพ์โทรหาป้าหน่อย
โอเค หนูคุยกับป้าแล้ว
เอาแม่ยังไม่ได้คุยป้าโทรหาแม่แม่ป้าไม่โทรหานี้นี่
โอเค
ขอยืมโทรหน่อย
ฉันไปสยามวันไหน
แม่รออะไรเสร็จแล้วแม่ค่อยโทรปะล่ะ
ขอยืมโทรศัพท์นี้โทรแป๊บเดียวเองมันเป็นไรล่ะ
เอานู่น
อันนั้นแป๊บนึงนะ เออ
นี่เปิดให้แม่
แม่รู้รหัสหนูนี่
ฉันไปสยามวันไหน อ๋อ
ฮะรู้รหัส
ฉันไม่ชัวร์
อะไรนะ
แม่รู้รหัสหนูนี่
เลยอ่ะ
ไม่รู้แม่ไม่เคยจำได้เลย
นะ เดี๋ยวหนูบอก เดี๋ยวหนูบอก
เดี๋ยวไอเปลี่ยน
ถ้านี่เปลี่ยนอีกนะแม่จะยึดโทรศัพท์คืน
โอ้โห
ถ้าไม่ถ้ามีความลับกับแม่แม่ยึดโทรศัพท์คืน
แม่ก็รู้ความลับหนูหมดแล้วนี่
ไม่มีหรอกนะหนิงนะหนิงมีแต่ เออ
เด็กๆเขาเอาโทรศัพท์หนูลงไว้
แสนอย่าใส่
เออ
ฮะ แป๊บนึง
เห็นใช่ปะ
งงปะงง งงใช่ปะ
อืม
อืม ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยเนาะ
คิดถึงแม่เลยอะ ใช่ไหม งงเนาะ งง เลยเหรออาจจะยังนะคะอาจจะ
อาจจะยังนะ
อะไร
<laughs> ไม่มีอะไร
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังอะไร
ไม่มีอะไร
ปุยจะได้อะตะกี้คนดูตั้งหมื่นกว่าคนหลุดไปได้ไงเนี่ย
อืม
นี่คนจะถึงหมื่นอีกไหมเนี่ย
อาจจะยังนะ
ใช่แล้ว อาจจะยังนะคะทุกคน
อะไรอาจจะยัง
สวัสดีค่ะอ่านด้วย สวัสดีค่ะ
ฮะ
อาจจะยังนะ
มีคน
ระยะเผาขนมากอาจจะยังนะคืออะไร
รี รีมูลนคุณลาดูแลสุนดีด้วย
อ่ะช่างเขา
เดี๋ยวแม่
ห้าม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 ด่ากันนะ
ฮะ
ไม่เคยด่าค่ะ
อาหารจะมาหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
สามพี่น้อง โอ้โห นายหนิงหน้าเด็กเลยอะ
ใช่เพราะว่าพวกเธอหน้าแก่
โอ้ยเจ็บ
อาจจะยังนะ ยูอ่านคอมเมนต์เดียวกันปะเนี่ย
อืม
อันไหนอะ อันไหน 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 ฮะ อ๋อ อ๋อ ไออ่านผิดอัน
ไม่เอาป้า ไม่เป็นไรละค่ะ
ไออ่านอีกอันหนึ่งอะ
ขอบคุณค่ะ น้องนิลินสวยจังขอบคุณนะคะ พี่สวยมากขอบคุณค่ะ รออาหารหน่อยอะนะคะ ฝนตกมากอ๋อ
ต้องเล่นจนเหงื่อแตกผมเปียกหมดแหละ
ฝนตก
น้องเล่นจน ไม่ หนูแค่หัวมัน <laughs> น้องแสนดีเต้นโชว์ไหมคะ เต้นโชว์ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นิลินเต้นนะมชิชิลาเฮไม่รู้เต้นไม่เป็น
น้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นิลินเกือบแล้วนะ อาจจะยังนะแป๊บนึง
อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แสนขอสามท่า ไม่ไม่รู้แล้วอะแป๊บนึงนะ
เฮ้อ
มือแสน แป๊บนึงนะ
มือมือ
มือ
มือแสนกับนี้สวยมาก โชว์มือหน่อย มือเหรอคะ
งงปะงงนิดนึงนะ
มือ มือเหรอมือ
ไม่ค่อยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมืออ่ะ ไม่น่าหรอทุกคน
ร้องเพลง Stuck in the Middle with you หน่อย
I'm stuck in the middle with you,
You you you
you, with you.
ทำไมน้องแสนไม่ไปกับแม่เหรอคะ แม่ไปกับใคร
ไม่เพราะแสนมีเรียนเต้นไง
แม่ไป อ๋อใช่ไม่หนูมีเรียนด้วยแหละ แม่เขาไปตั้งแต่วันพฤหัสแล้ว แล้วก็
แล้วเขาต้องไปโรงเรียน
แม่ไปกับแม่ไป ถ้าแม่ไม่อ๋อแม่ไปกับเพื่อนแม่ไปทำงานอะไรอย่างนี้
ของทั้งสองช่วงนี้มีคอนโชว์ไหมคะ
เมนูโปรดช่วงนี้
ยังไม่มีค่ะ
มีคอนโทรลไหมคะไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาสักอย่างค่ะ
เมน ทำหน้าน่าเกลียดดิ
นิรินกับเสนีเรียนชั้นเดียวกันหรือเปล่าเรียนชั้นเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันอะ
เรียนชั้นเดียวกันค่ะแต่ว่า คนละเรียน อันนี้ไบรตันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ไบรตัน อันนี้ชิลส์บรีค่ะ
สูงเท่าไหร่กันคะ หนูร้อยห้าแปด
ร้อยหกสิบค่ะ
Why
เออเตี้ย
วิน่ารักอ่ะนิริน
ขยับไปหน่อยได้ไหมมันไม่เห็น เข้ามาเข้ามา
หนูเรียนอยู่ชั้นไหนกันคะมหนึ่งค่ะ
Year eight ค่ะ What is your year eight มหนึ่ง
มหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อย่างเหมือนแฝดแม่หนิงกับแม่โอเลย
<coughs>
อะไร นิรินอะไร It's okay bro ทำไมแสนต้องเรียกพี่ว่าพี่ พี่ไม่ใช่พี่หนูหรอ หนูหนูคิดว่าหนูเนี่ยหนูคิดว่าหนูเรียกทุกคนว่าพี่อะแต่ว่าถ้าไม่ใช่หนูไม่อยากเรียกว่า nice อะ
เอฟ ซี น้องนิลิน น้องแสนดีตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่หนูเด็กขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ นะคะที่ติดตามพวกเรา
ไว้มาหาเราฝากของให้นิ่งได้นะคะ ฝากของให้เราได้
เป็น
เป็นเพื่อนหรือญาติคะ
เป็นญาติค่ะ
อีนั่นไม่ใช่ค่ะ ทุกคนเราไม่รู้จักกันอืมคืออะไร
Search ChatGPT
Nah bro อะไร นิรินอะไร ใครอ่ะ นิรินเหรอ อะไรเนี่ย
ขอโทษ
จัดฟันนานยังคะ
อันนี้เขาเพิ่ง อันนี้เพิ่งจัดแต่อันนี้จัดนานแล้วแต่หนูใส่ Invisalign
โนจัดสีลุงด้วยทุกคน นิรินจัดนานยังอ่ะ
จัดมาปีหนึ่งแล้วค่ะ
บ้านไม่
จริงๆถึงถึงถึง
ไอไอไอ
หมายถึงไออะจัดปีหนึ่งแล้วแต่
ไอพูดถึงตัวเองไอจัดเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ สามเดือน
ประมาณ
ประมาณนั้นอะสองเดือน
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
You wanna hear you guys speak English?
สองเดือน
Okay.
โอเค Hi I don't even ช่วงนี้นิรินแสดงวงดนตรีไหม
วงดนตรี เดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวนี้จะแสดงค่ะนิรินเขาจะแสดงเพลงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวมีค่ะ
ไม่ใหม่ดิ
เดี๋ยวมี ใหม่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 สี่เพลงมีใหม่สี่เพลงโตขึ้นอยากเป็น
ไม่ใหม่ ไม่ใหม่ยูบอก เป็นเพื่อนหรือเพื่อนฮะเป็นเพื่อนหรือเพื่อน งงเวอร์
เขาจะเขียนว่าเป็นแฟนหรือเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเพื่อนแบบหนัก
เป็นเพื่อนค่ะ
เลย
Xin chào Nirin Xin chào everyone. I don't know what that means, but
นิรินเขานิรินเขา
หยุด
อาจจะยังนะ <coughs>
มาทุกคนมา เราจะทำ คิว แอนด์ เอ แบบจริงจัง ใครอยากถามอะไรมา คำถามส่วนตัว คำถามอะไรถามมาได้หมดเลยค่ะ
ไม่ส่วนตัว
ไม่เอาส่วนตัว เอาแบบ
แป <laughs> ลกๆนะ
เอาทั่วไป
อาจจะยังนะ พูดบ่อยอะติดแล้วอะ
อยากตาเล
<laughs> นิรินยูจะทำอาหารให้ไอไม่ใช่หรอ
ว่ามันจะมาแล้วอีกแป๊บนึง
อีกครึ่งชั่วโมงนิรินอาจจะกลับบ้านทันไหมเนี่ย
ทันทันทัน ร่างแม่โอ พูดภาษา
พูดภาษาอีสานได้ไหม
บอสั้น
บอสั้นแม่นบอที่พี่เขามาสัมภาษณ์เราอะ
เพลงแรกที่ร้องเพลง เพลงแรกที่ร้องเพลง
ยังไงยังไง
เพลงแรกจำแม่
เก่า
แม่หาเพลงแรกที่หนูร้องเพลงอ่ะ
บ้าเปล่าใครจะเป็น นิรินอยู่จำได้จริงๆหรอ
หนูหนูร้องเพลงอะไรเพลงแรกอ่ะ
พี่เค้กไม่มาหรอ
อยู่เพลงแรกที่ไอร้องคือ Let It Go Frozen
เพลงแรกที่ไอร้องน่าจะเป็นอืมไม่รู้ Do you ever get a little
อ๋อเพลง ที่แต่นี้ร้องรู้เรื่องเป็นเพลงแรกใช่ป่ะถามนะหนิงป่ะ
หนูเหรอ
เออไก่ย่างถูกเผาอะไปทุกที่เลย
อืม
อ๋อ หนูร้องไก่ย่างถูกเผาทุกที่ค่ะ
ส่วนอันนี้ Frozen
เขาถามว่าพี่เค้กไม่มาหรอ
ไม่มาค่ะ
เดี๋ยวกลับดึกๆอ่ะพ่อคุณพ่อไปรับไปกลับ ตอนแรกบอกให้นอนนี่ไปเลยแต่ว่าพรุ่งนี้เรามีซ้อมซ้อมเต้น
นี่พี่เค้กไม่มา แต่ว่าหนูเพิ่งเจอพี่เค้ก พูดใต้หน่อย
ลิลินดูน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ให้พูด พูดใต้ไม่เป็นค่ะ
พูดใต้ไม่เป็นจริงๆค่ะ
เชื่อไหมมี
แม่หนิงดุไหมน้าหนิงน้าหนิง
เขาบอกนิลินสวยจังแสงนี้น่ารัก
น้าหนิง น้าหนิงน้าหนิงดุไหม
ขอบคุณค่ะ
ดุไหม ดุไหม
ไม่ดู
นิลินได้เจอพี่เข้มไหมไม่ได้เจอค่ะ ช่วงนี้แบบ
หนูเพิ่งเจอพี่เข้มอะไอ้เพิ่งเจอพี่เข้มไปเอง
เออไม่ได้เจอเห็นนิลินร้อง Kings in Fairy Tale ตอนเด็ก Kings in Fairy Tale มันร้องไงนะ Oh, Nirin is really cute. ขอบคุณค่ะนิลิน
มีคนถามว่าอะไร แม่โอดูไหมเหรอ แม่โอดูไหมแม่โอไม่ดู
แมว ซีรีส์หรือฮะ
น้าหนิงดุกว่าใช่ป่ะ
ซีรีส์หรือหนังแนะนำไหมคะซีมีซีรีส์หรือหนังแนะนำหนูดูหลิงออมค่ะ
เออ ใช่ดูดูพี่ลิงพี่อ้อมอยู่
พี่หลิงกับพี่ออม ทั้งสองอะไรนะสองคนแนะนำตัวเป็นอังกฤษหน่อยเวลาพูดน่ารักโอเค
โอเค
go first.
Hi, I'm Sandy.
My name is Nirin. How old are you? I am twelve, about to be thirteen in December. She's twelve.
Yeah, she got December สิบสี่ or something.
เพียงเธอใช่ไหม ใช่ค่ะ ดูเพียงเธอค่ะ
อ๋อ หนูก็ดูที่เขาเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม
อืม
หนูก็ดู
นิลินพี่เข้มมีแฟนได้ยังคะ
ฮ่า
พี่เข้มบอกว่ารอให้
แต่ปีที่ไปอังกฤษปีที่แล้วไปดูอะไรนะเลดี้กาก้าป่ะ
Taylor Swift
เลดี้
ไปไกลแล้วไปไกล
นี่อ๋อ น้องแสนเอ้ย ทุกคนไป
บอกนอนแสนดีนอนนี่เหรอบอกไม่
ไม่นอนค่ะ
ปกตินอนค่ะ แต่วันนี้ไม่นอนค่ะ อยู่บ้านใครคะ
อืมอยู่บ้านนิลิน
อยู่บ้านนิลินค่ะ บ้านนิลินนะคะ นี่บ้านนิลินค่ะ มี
แม่โอไปไหนคะ ทุกคนคะ แม่โอไปภูเก็ต
โอเค
องกร
ส่วนแม่หนิงอยู่ตรงนี้
แม่โอ เอ้ยแม่หนิงอยู่อยู่ พี่มีชื่อด้อมไหม
นี่ลินอาทิตย์หน้าวันเกิดนะฮาน่าเขาจัดกันที่
วันเกิดนะฮาน่าผ่านไปแล้วนี่
เขาจากกันที่ไหนอะ
ที่บ้าน
ใช่เขาจัดกันที่บ้านนะอูเดี๋ยวนี้ลินมาหาหนู
ไปเล่นที่บ้านแสน
นิลินมาหาหนูได้
อ่าเดี๋ยวหนูไปกับแสนก็ได้
อืม
What school are you guys from? I'm from Brighton College.
I'm from Shrewsbury.
Yeah. มีเทคนิคร้องเพลงให้เพราะไหม
เอ่อ
ไปก่อน
แบบไม่รู้อะแค่ต้องแบบหายใจเยอะๆ แล้วก็ like ปล่อยลม you know ทุกคน
ของหนูร้องแบบให้เทน คือเวลาร้องเพลงให้รู้สึกว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
มันอยู่ตรงแก้มใช่
ยิ้มอ่ะเออแบบ ฮี่อย่างเงี้ยให้มันอยู่ตรงเนี้ย
ถ้ามันเสียง
ร้องเพลงชื่อโกลเด้นหรือยัง
I'm the hiding ไม่เอา
Hiding now I'm shining.
ถ้าถ้าจะร้อง like
We're going up, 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 it's our moment.
ถ้าร้อง ถ้าร้องเสียงกลางต้องร้องจากอก ถ้าร้องเสียงต่ำดันลงไปแล้วก็ถ้าเอ๊ะถ้า
ได้ได้เดี๋ยวลอง